บอกว่า floodway มา โอ้ผมจะเป็นลมนะครับมึงมาถึงปุ๊บมึงเผาบ้านกูเลยนี่หว่านะฮะ เราไม่ได้ผมคือเรื่องการแก้ปัญหาน้ำท่วมที่รัฐบาลจะทำหรือว่ากบอจะทำ ผมถือว่าการทำ floodway แก้ปัญหาไม่ได้มันใช้วิธีการที่ผิดไม่มีใครก็ทำหรอกครับแบบนี้แก้ปัญหาน้ำท่วม คือผมอยากให้มองอย่างนี้ก่อนนะครับเราก็จะคือเราเนี่ยถ้ามันมันมาทำ floodway แล้ว อุทัยธานีเดือดร้อนแล้วก็คนทั้งประเทศมันแก้หายนะครับ มันมันแก้น้ำท่วมประเทศนี้ได้ผมยอมครับแต่มันไม่ใช่ วิธีคิดของมันไม่ถูก ถ้าเราคิดง่ายๆนะครับเราหันหน้าหันหลังให้เขื่อนเจ้าพระยาเนี่ยแล้วก็หันหน้าลงไปกรุงเทพเนี่ยนะครับสมมติอย่างเขื่อนเจ้าพระยาอยู่ข้างหลังผม น้ำซึ่งมาปิงวังยมน่านมารวมกันที่นครสวรรค์ นะครับแล้วก็มาเขื่อนเจ้าพระยาเขื่อนภูมิพลก็มีข้างบน น้ำที่มันลงไปข้างล่างเนี่ยมันก็จะมีสายเจ้าพระยาสายหนึ่งและอีกสายหนึ่งคลองระพีพัฒน์นะครับแล้วก็ออกทางลพบุรีด้วยนะครับลพบุรีออกสระบุรีและอีกสายหนึ่งก็คือออกทางสุพรรณบุรีคลองซึ่งมันคดเคี้ยว มันจะเป็นลักษณะนี้คราวนี้ทำสองซ้ายขวาเนี่ยให้มันโล่งแล้วตรงกลางแม่น้ำเจ้าพระยาที่ไหลลงทะเลเนี่ยนะครับ ที่ไหลลงทะเลเนี่ยมันทำประตูน้ำทำคันแล้วก็สูบออก เพราะว่า น้ำเนี่ยถ้าถ้ามันตัดมาทางนี้อย่างเดียวเนี่ยท่านเชื่อไหมครับว่า ประเทศไทยเนี่ยถ้าหน้าแล้งนะครับ จะต้องมีน้ำเนี่ยผ่านที่เขื่อนเจ้าพระยาวันละ สี่ล้านลูกบาศก์ ต่อวินาที ท่านแม่น้ำเจ้าพระยาเขื่อนเจ้าพระยาไม่มีน้ำผ่านขนาดนี้นะครับ น้ำทะเลจะหนุนถึงอยุธยา เพราะว่าเจ้าพระยาเราไปลงลงทะเลนะครับเวลาน้ำทะเลหนุนเนี่ยมันจะมีปัญหาถ้าไม่มีน้ำข้างล่างดันไปแล้วผมถามว่ามันเอาน้ำหลบมานี่หน้าแล้งมันจะเอาน้ำที่ไหนไปสู้ นะครับ แล้วปัญหาก็คือว่า เวลาที่พนันเนี่ยน้ำทะเลหนุนจะทำยังไงผมบอกว่าทำประตูปิดเปิดนะแล้วใช้สูบเอาแล้วกันน้ำทะเลหนุนด้วยการแก้ง่ายๆผมบอกงี้อย่าไปคิดเอาเงินมากนะครับทำเรื่องง่ายๆไม่ทำ นะครับ แล้วผมเองผมศึกษาเรื่องน้ำมาตลอดชีวิตผมบอกงี้ คราวนี้ปัญหาคือว่าเขาอาจจะมาคิดง่ายๆดูแผนที่ปุ๊บขีด แม่น้ำเจ้าพระยาเขามาขีดตรงปิงวัง แต่ที่น้ำมันเยอะจริงๆทุกปีคือน่านยมแม่น้ำยมแม่น้ำน่านซึ่ง แม่น้ำยมไม่มีไม่มีเขื่อน อย่างปิงวังนี่ยังมีภูมิพลอยู่ทำไมไม่เอ่อมามาตัดออกทำไมทางนี้ แล้วไปลงไปลงท่าม่วงอะผมว่าคนเมืองกาญซวยชิบหายเลยอย่างนั้นนะ เพราะว่าน้ำนั่นเขาก็เยอะอยู่แล้วแล้วเวลาหน้าน้ำเอามาแต่เวลาหน้าแล้งไม่เอาคราวนี้ปัญหาของอุทัยธานีเราคือ เขาตัดลำตัวครับ จังหวัดเราโดนเหมือนตัดลำตัว ผมบอกว่าคนที่อยู่อำเภอบ้านไร่ อยู่ในแก่นมะกรูด อย่าบอกว่าไม่เดือดร้อนเรื่องนี้ คนที่อยู่ตรงไหนในอุทัยธานีทุกคนต้องเดือดร้อนหมด เพราะว่าเขาอักมาเอามาจากนครสวรรค์ปุ๊บแล้วก็เลี้ยวอุทัยธานีเหมือนถูกตัดลำตัวครับ ถูกตัดลำตัวแล้วอะไรเกิดขึ้นครับ คลองขนาดสองร้อยเมตรทั้งถนนด้วยสองร้อยสี่สิบห้าเมตร คลองเล็กคลองน้อย แล้วก็แม่น้ำก็มีแม่น้ำสแกกังโดนตัดนะครับ อ่าคือคลองโพโดน อ่าทับสลาโดนห้วยขุนแก้วโดน ทุกลำน้ำของอุทัยธานีโดนหมดไม่ว่าคลองเล็กคลองน้อยตรงไหน ผมถามว่าแล้ว ตึกมีคลองมาขวางอยู่เนี่ยเหมือนกับถ้าคนเราเนี่ยครับอยู่อย่างเงี้ยอยากมีคลองมาขวางอยู่อย่างเงี้ย สองร้อยสี่สิบห้าเมตรนี่เท่านี้ได้ไหมเนี่ย อ่า ก็จากนู่นเลยนะครับเห็นลิบๆนู่นน่ะก็ ผมผมมองว่าแล้วไอ้คลองที่มันไปชนเล็กๆน้อยๆของอุทัยธานีเนี่ยคลองบ้างเหมืองบ้างอะไรสารพัดหมดเนี่ย จะทำยังไง นะครับจะทำยังไงคุณบอกว่าทำไซฟอนวันนั้นผมถามที่สภาก็บอกไซฟอนผมบอกท่านไซฟอนเนี่ยท่านพูดง่ายคือไม่พูดมันไม่เคยเห็นด้วยมั้งไอ้คนพูดอ่ะผมบอกมาดูอุทัยในอุทัยเก่าเนี่ยทุกวันนี้มันเป็นผู้แทนแก้ปัญหาไซฟอนเนี่ยไซฟอนเนี่ยคลองทรายเต็มหมดเพราะน้ำประเทศไทยเนี่ยมันไม่ใช่น้ำมาจากหิมะครับน้ำเรามีทรายน้ำเรามีขยะน้ำเรามีไม้มีกิ่งมีสารพัดแล้วมันจึงอยากจะให้ มุดสองร้อยเมตรนะครับมุดมุดดินลงไปแล้วไปโผล่ขึ้นเนี่ย ผมบอกถ้าหน้าน้ำน้อยๆทำยังไงคือมันพูดง่ายมากมัน ผมก็บอกบอกว่ามันเป็นไปไม่ได้หรอกที่คุณจะมาพูดบอกว่า เอาคลองมาสองร้อยเมตรสองร้อยสี่สิบเมตรปึ๊ดผ่านอุทัยธานีไปมีปัญหาอะไรบอกมา ก็มึงไม่ศึกษาแล้วปัญหามีอะไรบ้างอะนะครับ ไอ้นั่นแล้วก็จะไม่แล้วมันจะทำไปโดยที่ไม่แก้ปัญหาของเมืองอุทัยมันไม่ได้นะมันไม่ได้อยู่ดีๆคุณมาฝืนธรรมชาติอย่างเงี้ยผมบอกว่าคุณอ้อมเมืองผมไปได้ไหมคือจะตัดสายน้ำเยอะ เพราะว่าการสัญจรไปมานี่ไม่ต้องไปพูดแล้วนะครับต่อไปก็ อยู่คนละฟาก ของก็นู่นนะครับจะเจอกันก็ชั่วโมงกว่านะแล้วจะทำสะพานให้กี่สะพาน จังหวัดอื่นก็โดนเฉียงเฉียงนะครับโดนท้ายๆแต่อุทัยธานีนี่ตัดลำตัวเลย สะพานหนึ่งต้องมีสองร้อยกว่าล้าน อย่าบอกว่าทำให้อุทัยธานีสามสะพานถ้าอย่างนั้นต่อไปคนสว่างจะมาหนองฉางก็ต้อง รอข้ามถนนกันแล้วนะครับรอข้ามคลองกันแล้ว คือสามสะพานมันไม่พอเพราะถนนกี่เส้นที่ถูกตัดไปนะครับอุทัยจะเป็นเมืองสองฝั่งทันที ผมบอกบอกว่า คือผมเองผมก็เครียดไม่ใช่เราไม่เห็นด้วยกับการที่จะแก้ปัญหาประเทศเราเห็นด้วยแต่ไม่จะทำแบบนี้แล้ววิธีการอื่นมันมีวิธีการที่มันถ้าทำโครงการนี้ไปแล้วมันบอกแก้ไม่ได้ ใครรับผิดชอบครับ และสิ่งที่พวกเราเจอมันอะไรมันทำง่ายมาก มันเลี้ยวที่อื่นไม่ได้มันมาเลี้ยวอุทัยนะครับ ผมเองผมก็เรียนตรงว่าผมก็เครียดกับเรื่องนี้เพราะแต่ผมถือว่าเป็นหน้าที่ของคนอุทัยทุกคนต้องลุกขึ้นมาสู้ ผมมาได้รับแรงกดดันแน่นอน นะครับผมพูดได้เลยว่ากำแพงเพชรนครสวรรค์ ค้านหมดครับชัยนาทค้านหมด สุพรรณบุรีบรรหารค้านหมดแต่ไม่มีเสียงครับพวกนี้ แม้แต่บรรหารศิลปะอาชาก็เหมือนกันค้านแบบแผ่วๆ เพราะกลัวอำนาจรัฐบาล เขาสั่งชี้มาหมดนะครับผม ผมพูดเนี่ยเอาอัดไปให้ฟังได้เลย ใหม่ๆบอกกับผมว่าดีด้วยหัวหน้าพรรคผมเนี่ย ผมบอกโหดีก็ดีผมไม่ดีด้วยแล้วท่านตอนหลังมาบอกโอ้โห แต่ไม่กล้าค้าน นี่คือความเป็นจริงที่มันเกิดขึ้นแล้วก็สั่งกิ๊บหมดนะครับท่านไปถามพรรคพวกกำนันผู้ใหญ่บ้านหรือใครตั้งแต่กำแพงเพชรถามมาเลยครับ ไม่มีนักการเมืองหน้าไหนออกมาพูดเรื่องนี้ เพราะเขาสั่งมาให้เงียบกริบอย่างเดียว นะแต่ผมบอกสั่งผมไม่ได้หรอกเพราะที่ไม่ใช่บ้านเมืองผมคนเดียวบ้านเมืองคนไทยผมน่ะไม่เห็นด้วย แต่ไม่ใช่ว่าผมค้านแต่พุทธพือมันต้องมีทางออกอะไรที่มันมีทางออกไปมากกว่านี้ที่ เออให้คุณจะเสียเงินเพิ่มแล้วก็ ถนอมอุทัยไว้สักหน่อยนึงเนี่ยมันจะเป็นไรไปมามันน่าจะมีวิธีการที่ดีแล้วก็น่าจะเป็นเรื่องแล้วเวนคืนพูดคำเดียวบอกว่าให้ตามที่กฎหมายกำหนด ผมบอกว่าเดี๋ยวกูจะไปเวนคืนบ้านมึงมั่งกูจะให้ตามที่กฎหมายกำหนดนะ ไอ้นั่นเดี๋ยวกูจะไปขอเวนคืนบ้านจะซื้อไปทิ้งน้ำเฉยๆเนี่ยไอ้คนที่พูดคำเนี้ยว่าบ้านมันอยู่ตรงไหนแล้วผมจะไปซื้อมาทิ้งน้ำเฉยๆจะซื้อเฉยๆเนี่ยแล้วบอกว่าให้ตามที่กฎหมายกำหนดให้มันขายกันแล้วกัน มันมันบางประเทศเขาทำเนี่ยผมพูดในประเทศเวียดนามเนี่ยประเทศคอมมิวนิสต์นะครับ เขาจะสร้างเขื่อนขนาดใหญ่แค่จังหวัดไม่เอาเขายกเลิกหมด ประเทศจีนเขาทำเขื่อนเขาทำเขื่อนใหญ่ที่สุดในโลกเขาย้ายคนเก้าล้านกว่าคนเขายังทำได้เขาทำความเข้าใจเขาทุกอย่างแต่นี่ไม่บอกอะไรเลยเลยสักอย่างเราไม่รู้เลยว่าอะไรจะเกิดขึ้นอยู่ดีๆจะจับเราโยนลงทะเลกับผลที่มันเราไม่รู้ว่ามันจะเป็นยังไง นะครับเขาบอกโอ้ยเดี๋ยวแล้วเขามีล่อเลยถามถามต้องให้ท่านนายกเล่าให้ฟังเขาว่าไงรู้ไหมฮะวันนั้นเขาบอกว่าโอ้ยบริษัทเกาหลีเขามาทำเนี่ยเดี๋ยวเขาก็มาจ้างคนงานท้องถิ่นมึงอย่าเอาเศษกระดูกเศษเนื้อหมามาให้กูกินเลยนะ คือคืออย่าเอามาล่อเขาพูดดิผมบอกบังเอิญที่มานี่ไม่มีใครเป็นผู้รับเหมาไม่เอาหรอกนะครับคือคือเขาใช้คำพูดแบบเหมือนกับโยนเศษเนื้อให้ให้หมากินเนื้อนะนะนึกว่าแบบเราเห่าเพราะเอ่ออยากกินเศษเนื้อมั้ง คือ เขาทำโดยที่ไม่ฟังใครแล้วก็ผมว่ามันมันไม่ถูกตอนนี้ที่มีชัดเจนผมไม่รู้ผลผลประชาคมที่ ที่ชัยนาทว่าไงไม่รู้ เขาไม่ได้ลงมตินะ คืออย่างนี้นะโครงการนี้ถูกศาลปกครอง สั่งให้ออกมาสำรวจก่อนตามกฎหมายแล้วเนี่ยตามกฎหมายรัฐธรรมนูญ โครงการที่มีผลกระทบกับพี่น้องประชาชนหรือว่าสิ่งแวดล้อมต่างๆจะต้องทำ สำรวจไอ้สิ่งแวดล้อมไอ้ เอช ไอ เอ อะไรเนี่ยนะครับของคณะกรรมการแต่นี่เขาไม่ทำไม่ทำปุ๊บเขาก็ใช้ระบบว่า จะจ้างเลยพอเป็นเงินกู้ปรากฏว่า ก็ถูก เอ็น จี โอ เนี่ยส่วนหนึ่งฟ้อง ฟ้องศาลปกครองศาลปกครองก็สั่งว่าโครงการเนี่ยตามหลักต้องทำสำรวจประชาคม ทำประชาคมก็คือต้องสำรวจความคิดเห็นประชาชนก่อนซึ่งโครงการนี้มันต้องสำรวจความคิดเห็นด้วยแล้วสำรวจผลกระทบด้วย แต่ปรากฏว่า เขาก็ใช้สำรวจความคิดเห็นประชาชนก็จะทำจังหวัดนครสวรรค์นะฮะนครสวรรค์ด้วยอุทัยแล้วก็ ชัยนาทแล้วก็สุพรรณปรากฏเลยเขาไปทำชัยนาทก่อน แต่ปรากฏว่าเขาเรียกชาวบ้านไปเนี่ยเขาให้ เขาให้ทางฝ่ายกระทรวงมหาดไทยก็คือสั่งผ่านกำนันผู้ใหญ่บ้านเนี่ยนะครับแต่ให้ไปเท่านั้นคนเท่านี้คน อุทัยมันกระทบทั้งจังหวัดเขาไปไปแล้วเขาเดี๋ยวเขาก็จะมีวิธีการล้างสมองบอกว่าดีอย่างนั้นไม่ดีดีอย่างนั้นดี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 เสร็จปุ๊บแล้วก็เขาก็ไม่สำรวจเขาก็ไม่ให้ลงมติไม่ให้เราเสนอความคิดเห็นว่าเอาหรือไม่เอาแต่เขาก็จะเก็บเป็นข้อมูลไปว่า ไปทำมาแล้ว แต่กูไม่แคร์ว่ามึงจะคิดยังไง <laughs> คือต้องบอกว่า จริงๆมันต้องถามด้วยว่าวันที่หนึ่งเนี่ยว่าคุณมาเนี่ยคุณจะมาทำอะไรผม มันต้องไม่ยอมรับตั้งแต่การทำประชาคมเลยว่าคุณมาเนี่ยคุณจะคุยสำรวจความคิดเห็นผมหรือว่าจะมาบอกดีบอกชั่วแต่อย่ามาเอาสิ่งที่ทำไปแล้วไปอ้าง กฎหมายเรื่องนี้มีการศึกษาหลายครั้งปรากฏว่ามันบอกว่าคนอุทัยเห็นด้วยผมก็เลยถามผมไปสำรวจที่ไหนคนอุทัยเห็นด้วยแก่งมะกรูดเหรอ กะเหลี่ยงพูดไม่รู้เรื่อง <laughs> ไม่เห็นมีใครมาถามผมแล้วผมเป็นประธานกรรมาธิการนะครับเพิ่งจะมารู้เรื่องเมื่ออาทิตย์ที่แล้วนี่เองเขาไม่เขาเฉียดไปเฉียดมาเฉียดไปเฉียดมาจนผมก็เลยใช้คำสั่งกรรมาธิการเรียกนะครับว่าทางอุทัยธานีเขาร้องมา ผมบอกว่าเรื่องนี้มีผลกระทบมากมายนะครับแต่ถ้าคนอุทัยไม่ลุกขึ้นมาสู้คนที่ได้คนอุทัยไม่ลุกมาปกป้องแผ่นดินตัวเองผมก็ไม่รู้จะว่าไง วันนี้เนี่ยผมบอกตรงอย่างเมื่อคืนเนี่ยผมนอนผมฝันทั้งคืนเลยผมเริ่มฝันอันธพาลแล้วครับ ผมเริ่มฝันอันธพาลแล้วคือมันเป็นภาระผมฝันถึงว่าทำไมว่านพดลไม่เห็นมาช่วยกูทำไมว่าเออ กุลเดชไม่เห็นมาช่วยกูทำไมว่าไอ้สจคนนั้นไม่เห็นมาช่วยกูทำไมผู้ว่าไม่เห็นมาช่วยกูคือผมเริ่มฝันผ่านแล้วครับทั้งๆที่คนพวกนั้นจะคิดยังไงผมไม่รู้ผมเริ่มถามว่าบ้านเมืองนี้ไม่ใช่ของกูคนเดียวนะเนี่ยเมื่อคืนที่ที่ผมตื่นบ่ายสองโมงนะครับวันนี้ตื่นบ่ายสองโมงจริงๆเพราะเมื่อคืนนอนไม่หลับทั้งคืนผมเครียดมาตั้งแต่หลังจากวันพฤหัสที่ ผมได้รู้โครงการนี้แล้วเป็นรูปแบบไหนแล้วก็ฟังแนวคิดแล้ว มันไม่ยอมกูแน่ คือปัญหามันก็เป็นกลายเป็นว่าผมก็เริ่มแบบผมก็เครียดนะครับวันนั้นกลับมาอุทัยไปประดู่ยืนเสร็จ เขาบอกเขาโทรมาแจ้งบอก ที่ โกพระ เขามาตั้งตัวสูบน้ำเลย นะครับมาตั้งตัวสูบน้ำ ท่านวิรกรรัฐมนตรีวิรกรเอาสูบน้ำผมบอกตายหาแล้วมาสูบต้นน้ำเลยมึงเห็นอุทัยเป็นอะไรวะเนี่ยกูทำมาแทบตายกว่าจะได้โครงการวังร่มเกล้าก็ไปดูไปเห็นก็อ่อนใจนะครับอ่อนใจว่ามันอะไรกันวะเนี่ยนะครับก็ต้องต้องคือวันนี้เนี่ยผมจะบอกว่ามันอยู่ที่พวกเราทุกคนนะครับต้องลุกขึ้นมาสู้อย่าไปคาดหวังกับใครเพราะทุกคนไม่มีใครกล้าอีกหรอกครับผมว่าผ่านวันนี้การเมืองหรืออะไรเนี่ยเพราะว่าเขาเล่นบังคับอย่างเดียวนะครับผมต้องบอกว่า วันนี้คนไทยต้องปกป้องสิทธิ์นะครับต้องปกป้องสิทธิ์มันเป็นผลกระทบกับชีวิตของคนไทยทุกคนท่านไม่ได้ถูกเวรคืนแต่ตอนนี้ท่านจะไปมาหาสู่กันก็ ลำบาก ผมบอกว่าถ้าไม่งั้นก็ตัดไปเลยแบ่งไปเลย มาซีกนี้ตั้งแต่น้องฉางไป ลานสักบ้านไร่ห้วยโคตรยกไปสุพรรณไป แล้วอำเภอเมืองหนองขยางยกไปนครสวรรค์ไปจบไปผมจะได้ไปเป็นสสนครสวรรค์บางทีเหมือนกันจังหวัดใหญ่นี่นะ คือก็มันถูกถูกอย่างนี้แล้วบอกว่านี่แผ่นดินพระชนกจักรีนะครับพ่อรัชกาลที่หนึ่งเกิดที่ที่ที่นี่นะครับผมบอกว่าโอ้มันทำไม่เกรงใจกันเลยมันนึกจะเลี้ยวมันเลี้ยวกลางอากาศเลยมันเหมือนเราถูกตัดลำตัวจังหวัดเรานะครับผมถึงบอกบอกว่าคนไทยทุกคนกระทบหมดแหละ ใครที่บอกไม่กระทบอะคุณไม่ได้โดนเวรคืนแต่คุณก็กระทบในวิถีชีวิตนะครับแล้วผมบอกว่าผมไม่ยอมให้หน้าประวัติศาสตร์นี้มาตกลงเป็นรุ่นผมเป็นผู้แทนเราผมบอกอย่างนี้ผมบอกผมกลัวลูกหลานมาข้างหน้ามากดด่าผมเอานะครับก็ทั้งหมดก็อยู่ที่พวกเราคนไทยต้องลุกขึ้นมาปกป้องสิทธิ์ตัวเองนะครับแต่สำหรับผมเอง แม้จะเหลืออยู่คนเดียวผมก็จะสู้นะครับถ้ามันไม่เปลี่ยนแปลงแนวไม่ทำอะไรบ้างผมก็ถือว่านั่นเป็นความคิดผมนะครับแต่ทั้งหมดอยู่ที่คนไทยนะครับอยู่ที่คนบ้านเราทุกคนต้องลุกขึ้นมาสู้แล้วแสดงพลังถ้าไม่อย่างนั้น เราก็จะเป็นคนที่ตกประวัติศาสตร์ ก็คือว่า ลูกหลานก็จะจำว่ายุคไหน นะที่มันเกิดขึ้นกับเรื่องแบบนี้นะครับ ถ้ามันดีวันข้างหน้าคงไม่เป็นไรนะแต่ถ้าไม่ดีก็คงจะ <laughs> แต่วันนี้เราไม่รู้จะอยู่กันยังไงนะครับก็เป็นเรื่องที่พวกเราทุกคนต้องตัดสินใจนะครับครับผมผมผมเพียงแค่นี้ครับสวัสดีครับ